Value Content นะฮะกับชื่อช่วงใหม่ของเราครับที่ชื่อช่วงว่า รู้ก่อนซื้อนะฮะ รู้ก่อนซื้อนั่นเองนะฮะถ้าคุณยังไม่รู้เนี่ยอย่าเพิ่งซื้อนะฮะเพราะว่าบางทีซื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะโอ๊ยมันไม่ใช่เราอ่ะมันไม่ถูกใจนะฮะสิ่งที่เราจะมาทำเป็น value content ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบนะฮะมาแชร์กันเลยกันเรียกว่าแชร์ดีกว่านะครับผม ก็คือวันนี้เป็นคำว่า OLED คุณผู้ชม ปึ๊บมาโหตัวมาเริ่มเทิมเลยผมจะหลุดจอแล้วเนี่ยทีมงานอ่ะ OLED นะฮะ OLED นั่นเองนะฮะหลายท่านนะฮะก็ ผมเชื่อว่านะฮะมันเริ่ม ชินหูแล้วแหละปีสองปีนี้นะฮะมันเริ่มมีในตลาดในโฆษณาฮะหรือไปหน้าร้านเนี่ยใครๆนะฮะก็ ถามถึง OLED บางทีผมเดินไปนะพนักงานถามเลยที่ที่ที่เอ่อ section ที่เป็นทีวีอ่ะพี่ครับสนใจแบบไหน โฟร์ เค หรือเปล่า OLED หรือเปล่าจอแบบไหน แอล ซี ดี หรือ OLED บางทีผมก็แหมแบบ คือก็เอ้าครับครับ OLED OLED คือปากก็พูดนะครับรู้ว่ามันเท่นะฮะมันน่าจะสีสันอะไรดีกว่าแต่มีใครทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะฮะนี่วันนี้ปุ๊บผม ผมไม่ได้นี่ไม่ใช่เป็นเจมส์บอนด์นะไม่ได้นี่ไม่ไม่ใช่เป็นผ้าผ้าเช็ดหน้านะไม่ใช่นะเป็นนี่ฮะสิ่งที่เรา research กันมานะฮะเจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกันนะฮะย่อลงมาอยู่ในมือผมแล้วนะฮะผมจะเล่าประวัติแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะแล้วก็การทำงานของ OLED ว่าเจ้า OLED เนี่ยมันคืออะไรที่มาที่ไปยังไงแล้วมันทำให้การดูทีวีในยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โห อลังการเต็มอรรถรสแค่ไหนครับ เริ่มแรกเลยฮะ ปึ๊บมาครับผม ปกติแล้วนะฮะเทคโนโลยีการมองเห็นนะฮะสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นสีสันต่างๆที่ออกมาจากหนังได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับยุคเก่ายุคใหม่นะฮะถ้าเป็นจอสีแล้วแล้วก็นะฮะมันประกอบไปด้วย สีสามสีครับผมผสมกันนั่นเองก็คือ อาร์ จี บี Red คือสีแดง Green ก็คือสีเขียว Blue ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับบางคนสงสัยนะเห็นว่าโอ้โหนึกว่าจอเสียนะฮะ <laughs> แมงวันเต็มเลยนะครับผมจอเสียไม่ใช่นะฮะอันนี้คือเราให้เห็นว่าความจริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากการผสมสีของสีสามสีนี้นะฮะให้เกิดสีสันต่างๆให้เรามองเห็นกันนั่นเอง แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชม วิธีการที่จะนำสีเหล่านี้มาผสมเนี่ย มันมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ประมาณ ยุคนะฮะปลายปลายยุคหกสิบเลยนะครับผมแหมสี่สิบ ห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะยุคแรกเนี่ยฮะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า ซี อาร์ ที ด้วยกันอ่านะฮะโอ้โหนี่นะฮะบางคนสงสัย ซี อาร์ ที คืออะไรครับ ซี อาร์ ที เหมือนรถ บี อาร์ ที หรือเปล่านะฮะแหมนั่งไปทุกเช้าเลยนะโหรถติดเป็นบ้าไม่ใช่คุณผู้ชมไม่ใช่นะฮะนี่ มันคือจอตู้นั่นเองนี่ผมอยู่ในจอแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บมามาขยับมาหน่อยอ่า ผมอยู่ในจอตู้นะฮะใครดูทีวีแต่ก่อนนะฮะ ซี อาร์ ที ก็คือจอตู้ดีๆของเรานี่แหละนะฮะใครดูมวยนะฮะชอบดูมวยนี่โอ้โหนะฮะแต่ก่อนนะฮะติดอยู่นะฮะทุกวันอาทิตย์เลยนะฮะผมอากงผมนะเนี่ยอ่านี่นี่นี่โอ้ยขอปรับหน่อยขอปรับหน่อยไม่มีรีโมทด้วยแต่ก่อนนะฮะคุณผู้ชม ซึ่ง จอตู้เหล่านี้นะฮะคุณผู้ชม มันก็เป็นเทคโนโลยีสีแบบยุคแรกๆนะครับผม นี่นี่นี่มันมีตู้ปลาเนี่ยหลังๆเนี่ยมันเริ่มคือเก่าแล้วใช้งานไม่ได้คนเอาไปทำตู้ปลาจริงๆนะฮะโอ้โห อ่ะ ทีเนี้ย บางคนสงสัยเฮ้ยไอทีวีตู้เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับผมก่อนจะมาเป็น OLED นะฮะมันวิวัฒนาการเนี่ยจากจอตู้เนี่ยมันโหช่างยาวไกลนะคุณผู้ชมนี่วิธีการทำงานของมันนะฮะคุณผู้ชม มันจะเป็นเหมือนกรวยอย่างนี้นะฮะที่เราเห็นเป็นทรงของทีวีจอตู้เนี่ยที่มันแบบใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยเป็นกระบอกอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันเกิดจากการยิงนะฮะเขาเรียกว่า electron gun นะฮะผมปืนยิงอิเล็กตรอนนะฮะปึ๊บเข้าไปนะฮะกระทบกับหน้าจอปุ๊บนะฮะเป็นสีต่างๆสามสีนั่นเองนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยบางทีคนเราเนี่ยบางทีไปอยู่หน้าจอเอาเอาเอามือเนี่ยไปวางหน้าจอทีวีนะฮะมันทำให้เหมือนมีแป๊บแป๊บนะฮะเจ็บแป๊บแป๊บนะครับผมที่มือนะฮะมันเป็นไฟฟ้าสถิตจากอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ข้อดีของมันเลยนะฮะก็คือแหมสมัยก่อนเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า basic แล้วนะครับผมแต่ครับก็มีคนแบบบอกว่าบ่นว่าโอ้โหทีวีอย่างนี้นะถ้าต้องการสักแบบ เจ็ดสิบแปดสิบนิ้วนะฮะผมผมคุณผู้ชมโอ้โหดูพี่คนนี้นี่ฮะแบกมาครับโอ้หนักหนัก หนักมากนะฮะยิ่งถ้าเป็นโหร้อยกว่านิ้วนี่ ไม่มีทางแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไม่มีคงต้องใช้แบบตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ก็เลยมีคนคิดว่าเฮ้ยอยากทำยังไงให้มันแบนลงนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวิธีเวลาที่เราดูทีวีนานๆเนี่ยบางคนเล่นเกมกดเปิดทิ้งไว้นะฮะสมัยก่อนผมเล่นแพ็กแมนนี่ฮะเต็มจอเลยฮะแพ็กแมน burn นะฮะ burn in นั่นเองก็คือมันโดนแสงยิงเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยหน้าจอมันก็จะจะเกิดอาการ burn นะฮะแล้วบางคนนะฮะเปิดดูพวกดูบอลต่างๆมี เอช ดี นะฮะตามพวกร้านอาหารร้านข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย เอช ดี นี่ค้างไว้เลยนะฮะบนมุมจอนะครับผมนี่ก็คือสาเหตุที่แบบโอ้โหจะหาวิธีไหนดีนะที่จะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะฮะทั้งเรื่องความหนักทั้งเรื่อง screen burn นะครับผมอ่ะนั่นก็คือนะฮะเหตุผลที่ทำไมเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย กำลังโหยหาหาทีวีจอที่แบนขึ้นแบนขึ้นเรื่อยๆนี่ครับพลาสมาทีวี พลาสมาทีวีนะฮะ บางคนสงสัยพลาสมามันทำงานยังไงมันคืออะไรอ่ะเอาง่ายๆนะฮะพลาสมาคือจอแบนรุ่นแรกๆเลยนะฮะเมื่อมันสิบกว่าๆปีก่อนนะครับผมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหใครมีพลาสมานะผมบอกเพื่อนนะเฮ้ยมาดูบอลบ้านผมนะโอ้โหเพื่อนมากันทุกคนเลยนะฮะโอ้โหมาแย่งขนมผมกินด้วยนะพลาสมา พลาสมาวิธีการทำงานของมันครับมาเลยฮะนี่ฮะนี่ฮะมันเหมือนเป็น หลุมๆเป็นขนมครกอะหยอดขนมไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นหลุมๆเป็นพิกเซลเล็กๆนะครับผมและแต่ละหลุมแต่ละช่องเนี่ยนะฮะก็จะมีแสงที่เปล่งออกมาเป็นสีต่างๆซึ่งแสงเหล่านี้เนี่ยคล้ายๆนีออนนะฮะที่มีก๊าซอยู่ข้างในนะครับคล้ายๆแสงหลอดฟลูออเรสเซนต์นั่นเองซึ่งก๊าซเนี่ยคือก๊าซเฉื่อยแล้วก็ก๊าซซีนอนนั่นเองนะฮะแต่ก่อนที่จะลงลึกไปกว่านั้นนะฮะเอาแค่นี้พอนะครับเพราะเราพูดถึง OLED เดี๋ยวไปไกลนะฮะ พลาสมานะครับผมข้อดีของมันฮะก็คือโหเห็นภาพได้สดใสขึ้นกว่าทีวีจอตู้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะในการมองภาพเคลื่อนไหวนะฮะการถ่ายทอดกีฬาต่างๆนะฮะทำได้ออกมาได้โอ้โห ดีมากเนียนตามากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ปัญหามันก็ยังมีครับความร้อนของมันก็ยัง burn ได้อยู่ดีนะฮะแล้วก็ทำให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทีวีเนี่ยนะฮะมันยังไม่แบนพออืมต้องแบนแค่ไหนถึงเรียกว่าแบนนะครับผมต้องบางแค่ไหนเหมือนพิซซ่าบางกรอบเลยหรือเปล่านะฮะผมชอบหนานุ่มนะ <laughs> ขอขอเล่นมุกหน่อยนะคุณผู้ชมอ่ะวันนี้คือสบายๆนะฮะไม่เครียดมากนะครับผมแต่ว่านี่ไฟเริ่มส่องผมร้อนแล้วอ่ะต่อเลยนะฮะกับ แอล ซี ดี ยุคต่อมานะฮะเมื่อเอ่อประมาณสิบกว่าปีก่อนนี่ฮะพลาสมาเริ่มได้รับลดความนิยมไปเรื่อยๆนะฮะสาเหตุหนึ่งมาจาก แอล ซี ดี ที่กำลังโหเข้ามาตีตลาดเลยนะฮะ แอล ซี ดี คืออะไรและมันดียังไงนะฮะ แอล ซี ดี เนี่ยก็คือ Liquid Crystal Display นั่นเองนะครับผมแหมขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่วันนี้เป็นวันแรกเลยนะที่ผมได้อธิบายกับแหมจอแบบนี้นะฮะโอ้โหได้ผ่า dissect มาเลยนะฮะว่าเห็นว่าโอ้โหด้านข้างมันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะ แอล ซี ดี นะครับผมก็คือระบบนะฮะการทำงานของจอแบบหนึ่งนะครับผมที่ใช้ backlight ครับผมเป็นตัวนำแสงออกมาปะทะ section ต่างๆเรียกว่า panel แล้วกันนะฮะปะทะฟิลเตอร์แล้วก็ออกมานะฮะ กระทบจอเป็นภาพกระทบตาเราอีกทีนึงโอ้โหนะซึ่งผมก็โอ้โหอยากให้เครดิตคนคิดคนนี้มากเลยนะเพราะโอ้โหคือผมคงคิดไม่ออกนะว่าโอ้โหว่าจะทำยังไงเนี่ยทำเป็นชั้นๆๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับผม ก่อนที่จะเป็น OLED นะครับผมแต่นะฮะ LED นะฮะ ข้อจำกัดของมันนะฮะก็คือต้องใช้ backlight ครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมต้องมีแสงยิงออกมานะฮะผมผ่าน section ต่างๆที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเปรียบเสมือนการเอาไฟฉายครับคุณผู้ชมส่องไปนะฮะส่องไปเรื่อยๆนะฮะผ่านชั้นนู้นชั้นนี้นะฮะกระจกย่อให้สว่างให้นู่นนี่นั่นแล้วก็ถึงจะไปผ่านเหมือนกระดาษสีนะฮะที่เป็นตัวฟิลเตอร์เพื่อที่จะให้เกิดสีต่างๆนั่นเอง อาร์ จี บี นะฮะแหมซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็ มันก็เรียกว่าได้สีถามว่าใกล้เคียงไหมก็ใกล้เคียงแต่มันยังไม่สะใจยังไม่สมจริงนะครับผมแต่ความดีความชอบเนี่ยนะฮะก็คือจอเนี่ยมันจะไม่ burn แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะจอมันก็ บางแล้วอ่ะมันก็เป็นจอแบนแล้วอ่ะ แต่มันมีแบนอีกครับผมก็คือ OLED นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าทำไม OLED มันถึงบางได้แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอเท้าความคำว่า OLED นิดนึงนะฮะนี่เข้าเรื่องมาแล้วนะฮะพูดอยู่ซะนานฮะ OLED คุณผู้ชม OLED นะครับผมคำนี้นะฮะ มาจากไหนอย่างไรนะครับผมอ่ะนะฮะ ต้องบอกว่า OLED เนี่ยตอนแรกเนี่ยฮะมันไม่ใช่ถูกคิดค้นมันเป็นทีวีนะฮะมันเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีหนึ่งนะฮะที่นักเคมีนะฮะสองท่านผู้มีคุณูปการ <laughs> คุณูปการต่อวงการ OLED โลกนะครับผมก็คือคุณฉิงถังนะฮะขึ้นภาพมาหน่อยฮะอ่าสวัสดีครับโหไหว้งามๆฮะผู้มีพระคุณนะฮะแล้วก็คุณสตีเวนวานสไลค์นะครับผมสองท่านนี้นะฮะได้ช่วยกันคิดค้นเทคโนโลยี OLED นะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะโดยเป็นการนำเอาฟิล์มนะฮะแผ่นบางๆนะฮะหลายๆแผ่นนะฮะมาวางซ้อนกันนะฮะเพื่อให้เกิดแสงและเกิดสีที่เปล่งออกมาด้วยตัวมันเองนะครับผมอ่ะทีมงานครับสไลด์ต่อมาเลยฮะปึ๊บมานี่นะฮะต่อจากนั้นนะฮะก็มีบริษัทนะฮะจากจีนนะชื่อว่า Universal Display นะฮะได้นำเทคโนโลยีนี้เนี่ยมา adapt มาพัฒนานะครับผมเข้ากับวงการโทรทัศน์วงการทีวีนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะแหมขออธิบายนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม นี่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 อ่านี่นะฮะก็คือแผ่นฟิล์มที่บอกฮะมันวางซ้อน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 กันนะครับผมอ่าเอาเป็นว่ารายละเอียดนี่นะฮะ Google มีคำตอบนะฮะคุณผู้ชม <laughs> แต่วันนี้เนี่ยคือ ผมอยากให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นการวางซ้อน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 กันนะฮะก็เป็นอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าซ้อนกันแล้วทำให้เกิดแสงเกิดสีขึ้นมาด้วยตัวมันเองนะครับผมสำหรับเทคโนโลยี OLED หรือ OLED นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาครับ นี่ฮะ บางคนถามว่า OLED กับ แอล ซี ดี ต่างกันยังไงนะครับผมอืม นี่นะฮะ OLED หรือ OLED เนี่ยเห็นไหมฮะ มันย่อเล็กลงมากๆ เพราะอะไรครับ เพราะมันคือแสงที่เปล่งออกตัวมันเอง มันไม่ต้องมีฟิลเตอร์ ไม่ต้องมี backlight ไม่ต้องมี panel เยอะๆ ให้ยุ่งยากนะครับ ต่างจาก แอล ซี ดี ข้างล่างผมนี้นะฮะ ที่ต้องโอ้พยายามพยายามนะฮะทำยังไงก็ได้ให้แสงข้างหลังเนี่ยมันออกมาสู่หน้าจอนะฮะด้วยวิธีต่างๆ ด้วยการแบบเนี่ยปรับนู่นปรับนี่นะฮะโดยแล้วก็ไปถึงตัวฟิลเตอร์นะฮะถึงจะออกมาเป็นภาพให้เราเห็นนะครับ นี่ก็คือเหตุผลนะฮะข้อดีของมันเลยของ OLED หรือ OLED เนี่ยก็คือบางกว่านะครับโค้งกว่าเพราะมันเป็นฟิล์มนะครับผมแผ่นฟิล์มมันสามารถโค้งงอ flexible ได้มากกว่านะครับนอกจากนั้นนะฮะสีสันยังสดใสงดงามเพราะว่านี่ฮะมันเป็นภาพที่นี่ขอเปรียบเทียบเลยนะภาพที่เปล่งแสงออกมาด้วยตัวมันเองจริงๆนะฮะนี่อันนี้ยังเป็น backlight อยู่ใช่ไหมฮะยังมีความแบบมัวๆแบบมันดูแล้วไม่สดอ่ะแต่อันเนี้ยคุณผู้ชมโอ้โหนี่ยามค่ำคืนนะโอ้โหใครไปจีบสาวนะขอแฟนแต่งงานนะดูอันนี้แล้วหืมแหมบรรยากาศมันได้จริงๆเลยนะครับผมอ่าคุณผู้ชม นอกจากนั้นแล้วเรื่องความสดของสีนะครับผมยังรวมไปถึงเรื่องของ contrast ด้วยนะ contrast นะฮะเช่นดำสนิทนะฮะมืดก็มืดตื้อเลย สว่างก็สว่างสดใสสว่างจ้านะฮะมันคืออะไรนะฮะมาดูภาพต่อมาครับคุณบอลครับ ใครที่ดูเจมส์บอนด์นะคุณผู้ชมต้องคุ้นเคยกับซีนนี้ฮะ Shake not stir นะครับผมมาตินี่นะฮะต้องสไตล์เจมส์บอนด์นะฮะสายลับชาวอังกฤษ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะดูฉากนี้ฮะใน Casino Royale นะฮะคุณเจมส์บอนด์ฮะมิสเตอร์บอนด์นะกำลังรอเครื่องดื่มอยู่นะฮะหรือรอรอสาวก็ไม่แน่ใจนะซีนนี้ แต่เสื้อของเขาครับโอ้โหทำไมมันดำไม่สนิทล่ะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะเพราะว่า ที วี แอล ซี ดี เนี่ยครับผมมันมีการ dim แสงนะฮะก็คือเวลาคุณอยากได้ดำใช่ไหมคุณก็ต้องหรี่แสงนะฮะเป็นบางจุดบางจุดนะฮะซึ่งคุณไม่สามารถปิดได้ปึ๊บมืดสนิทเพราะถ้าปิดสนิทเนี่ยตาคุณนะฮะจะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะทีวีจะมืดเลยนะครับผมอ่านี่ก็อีกวิธีหนึ่งที่เปรียบเทียบนะฮะ contrast นะฮะดูข้างบนนะฮะข้างบนนะครับผมเป็นจอที่เป็นของตัว แอล ซี ดี นะครับผมเห็นว่าบางคนเห็นโอ้โหแสงจันทร์นวลผ่องนะฮะทอแสงลงมานะครับผมความจริงไม่ใช่นะฮะความจริงนะฮะมัน dim ไม่สนิทนั่นเองนะฮะคือสังเกตว่านะฮะนี่ฮะตัวท้องฟ้าสีน้ำเงินนี่ฮะมันพยายาม dim dim แล้วแต่พอมาถึงตัวพระจันทร์เนี่ยมัน dim ไม่ได้เพราะว่าแสงมันมาจากด้านขอบมันมาเขาเรียกว่า Edge แอล ซี ดี LED นะฮะคือแสง LED เนี่ยที่เป็น backlight เนี่ยมันมาทางด้านขอบข้างบนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลย dim ไม่ได้นะตรงนี้มันก็เลยเกิดแสงเกิดขึ้นคุณผู้ชมแล้วจะทำยังไงดีล่ะนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า full array นะครับผม dimming นั่นเอง ซึ่งเป็นการเหมือนเอาเอาแสง LED เนี่ยไปอยู่ข้างหลังหมดเลยนะฮะแล้วก็เลือก dim เป็นจุดๆได้ แต่มันก็ยังสู้จอ OLED ไม่ได้ เพราะ OLED เนี่ยมันไม่ต้อง dim ครับคุณผู้ชม มันปิดได้เลยนี่คุณอยากสว่างตรงไหนนะฮะนี่พระจันทร์ฮะสว่างจ้า คุณอยากมืดตรงไหนนะฮะนี่ครับภูเขานะฮะท้องฟ้านะฮะยามค่ำคืนนะฮะโอ้โหก็มืดสนิทนะฮะแล้วก็มีความสดของสีด้วยนะฮะนี่ก็คือเหตุผลทำไมว่า contrast เนี่ยคนถึงให้ความสนใจให้ความสำคัญนะฮะมาดูภาพต่อมาครับผมนี่ฮะอธิบายให้เห็นชัดเจนเลยนะฮะถ้าเป็น OLED นะครับ OLED นะฮะภาพมันจะสดใสอย่างนี้นะฮะมันจะเห็น contrast ชัดเจนเลยฮะดำนะฮะก็ดำนะฮะสว่างหรือสีสันก็มีสีสันนะครับผม ส่วนภาพนี้ครับผม อ่านะฮะนี่เป็นการเจาะไปที่อณูเลยนะฮะของเซลล์นะฮะของตัวเล็กมากๆนะครับผมเป็นพิกเซลนะฮะสีนะฮะที่ออกมาจาก OLED ซึ่งถือว่ามีความสว่างสดใสมากเลยนะครับผม ต่อมาครับผมมา ทีนี้นะฮะหลังจากที่รู้การทำงานแบบคร่าวๆนะฮะผมเรียกว่าคร่าวๆกันนะเพราะว่าอันนี้เป็นฉบับเข้าใจง่ายนะครับผมอ่า ทีนี้เรารู้ความรู้มาแล้วนะฮะ นี่ฮะข้างหลังผมนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็น OLED รุ่นแรกๆของโลกเรา ก็ว่าได้นะฮะชื่อว่า Sony เอ็กซ์ อี แอล วัน นะฮะเปิดตัวเมื่อปี สองพันเจ็ด นะฮะโหกี่ปีแล้วเนี่ยปีนี้ สองพันยี่สิบ ใช่ไหมสิบสาม สิบสาม ปีอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหนะฮะสมัยนั้นนี่ผมยังแบบว่าโหเล่นเกมแบบเกมตามร้านเกมอยู่เลยนะฮะนี่ฮะจอนี้นะฮะจอนี้นะฮะเหมือนกับจอแบบไม่เหมือนจอทีวีอ่ะมันค่อนข้างเล็กนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เหมือนเป็น พี ซี มากกว่าเหมือนเป็นมอนิเตอร์ของของคอมพิวเตอร์มากกว่านะฮะซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นแรกแล้วสมัยนั้นเนี่ย ราคาเปิดตัวมาค่อนข้างแพงนะฮะแล้วก็เป็นแค่เหมือนคอนเซ็ปต์ที่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่ mass ตลาด mass มากนักนะครับ หลังจากนั้นครับปี สองพันสิบสอง นะครับผม Samsung ครับคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โหพรีเซนเตอร์พริตตี้สาวสวยนะฮะ ได้เปิดตัวครับผม OLED TV ซึ่งเขาเคลมว่านะฮะเป็น World First OLED TV โอ้โหนะฮะต่างคนต่างเคลมว่าเป็น first นะฮะโอ้โห first กันหมดเลยนะฮะอ่านะฮะ ก็เป็นของในส่วนของซัมซุงนั่นเองนะครับผมและก็ไม่นานมานี้นะครับคุณผู้ชมก็มีแบรนด์อย่างเช่น Panasonic นะครับผมแล้วก็แบรนด์จากจีนก็เอากับเขาด้วยนะคุณผู้ชมชื่อเสี่ยวมี่นะฮะเสี่ยวมี่หรือว่ามี่ทีวีนั่นเองโอ้โหนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมจอนี่โอ้โหแทบจะไร้ขอบเลยนะแล้วสีนี่โอ้โหนี่เทคโนโลยี OLED นี่มันทำให้เราแบบเหมือนหลุดเข้าไปในในหนังอะนะถ้าเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์จริงๆเลยดูซีนี้แล้วโอ้โหไม่ใช่แค่ความฝันเลือนลางเลือนลางนะคุณผู้ชมนะเพราะบางทีเราเลือนลางเพราะมี LED backlight ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบโอ้โหหลุดไปอยู่ในนั้นเลยคุณผู้ชมนะบางทีดูหนังอินมากนะฮะโกรธตัวร้ายนี่แทบจะโหต่อยทีวีเลยนะอ่านะฮะ โอเคนะ แต่ครับทีนี้ วันนี้ขออีกอย่างหนึ่งก็คือจะมาเจาะลึกครับ OLED ของ แอล จี นั่นเองทำไมต้อง OLED ของ แอล จี ครับผม เพราะว่า แอล จี เนี่ยฮะเขาได้รับการขนานนามนะการรองรับรองรางวัลนะว่าเป็น Best OLED ที วี in the world เจ็ด ปีซ้อน โอ้โห number one เลยทีเดียวนะครับ สุดยอดนะฮะ แล้วเขาก็บอกเขาเป็น self lit OLED ด้วยนะฮะ คือก็อย่างที่เรารู้กันว่า self lit เนี่ยก็คือแสงที่ออกมาด้วยตัวมันเองนะครับผมทำให้แสงเนี่ยสีเนี่ยเกิดความสว่างสดใสนะฮะ โอ้โห ดูแล้วอิ่ม ดูแล้วสีมันมันสดอ่ะคุณผู้ชมนะ นี่นะ โอ้โห นี่แทบจะเหมือนแต่งเติมละเลงสีด้วยแบบทาสีกันจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญนะฮะ แอล จี เขาได้รับลิขสิทธิ์นะฮะ สิทธิบัตรจาก เอ่อ ยู ดี หรือว่า Universal Display นะฮะ ที่กล่าวเมื่อสักครู่จากจีนนะฮะ ในการผลิตนะฮะ OLED นะในปี สองพันสิบห้า นะฮะทำให้ Know How เนี่ยแล้วก็ชิ้นส่วนนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกี่ยวกับ OLED ถ้าเกี่ยวกับจอทีวีนะก็จะมาจากโรงงานของ แอล จี เพราะว่าบางทีเนี่ยการผลิตเนี่ยมันค่อนข้างต้องใช้ต้นทุนสูงมากคุณผู้ชมนะแต่ แอล จี เขาก็ใจป้ำจริงๆนะฮะอ่ามาดูกันนะฮะสิ่งที่ OLED นะฮะของ แอล จี ต่างกับของ แบรนด์อื่นๆนะฮะคือแบรนด์ทั่วไปเนี่ย OLED ก็จะเป็นสามสี อาร์ จี บี อย่างที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ยุค ตั้งแต่โอ้โหยุค ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วอ่ะนะที่เป็นจอตู้นะฮะแต่ว่าเนี่ย OLED นะฮะมีการเพิ่มนะฮะในส่วนของสีขาวไว้ด้วยเพื่อให้ภาพสมจริงขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมนี่ครับเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับผมว่าแต่ละ แต่ละรุ่นนะฮะของ แอล จี นะครับผมจะแตกต่างกันยังไงนะฮะเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมเมื่อปีกายนะฮะ สองพันสิบเก้า นั่นเองนะฮะ แอล จี OLED ที วี เนี่ยฮะเปิดตัวมา สี่ รุ่นหลักๆด้วยกันนะฮะคือ บี แปด นะครับผมใช้ชิปประมวลผล Alpha เซเว่น Intelligent นะฮะในการช่วยให้การมองเห็นภาพที่เป็น โฟร์ เค เนี่ยโอ้โหสมจริงยิ่งขึ้นนะนี่ก็คือเจ้า เอ เซเว่น เอ่อเจ้า บี แปด นั่นเองนะครับรุ่นต่อมาครับรุ่นที่สองครับ บี ไนน์ นะครับผม บี ไนน์ ใช้ชิป Alpha เซเว่น เช่นเคยแต่เป็น Generation สองนะฮะโดย Generation สองเนี่ยชิปตัวนี้มันมี เอ ไอ ในการประมวลผลนะฮะมี Deep Learning นะฮะช่วยในการประมวลผลให้โหมีความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็อัจฉริยะมากขึ้นเพราะมันเป็น เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ ส่วนตัวที่สามนะฮะปึ๊บขึ้นมาเลยนะครับผม ซี แปด นะฮะหรือ ซี แปด นั่นเองนะฮะใช้ชิปประมวลผล Alpha เซเว่น เออขอขออภัยครับ Alpha ไนน์ นะเพิ่มให้อีกสองนะ เซเว่นบวกสอง เซเว่น plus สอง นะฮะเท่ากับไนน์นะฮะ Alpha ไนน์ นะฮะ Generation ที่หนึ่งนะครับผมซึ่งทำให้เสียงนะฮะแล้วก็ตัวการประมวลผลภาพเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็ เสียงเนี่ย realistic ขึ้นหรือว่าสมจริงยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนท้ายสุดนะครับผมก็คือ ซี ไนน์ นั่นเองนะฮะใช้ Alpha เซเว่น Generation ที่สองนะซึ่งพัฒนามาจาก Alpha เซเว่นอ๋อขออภัยครับ Alpha ไนน์ นะฮะพัฒนามาจาก Alpha ไนน์ Generation ที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับ Alpha ต่างๆนี้ที่พูดไปนะฮะตั้งแต่ เซเว่น ตั้งแต่ ไนน์ นะครับผมพอมาปี สองพันยี่สิบ นะฮะทาง แอล จี นะฮะเขาเลยนะฮะจัดให้หมดเลยนะฮะเป็น Alpha ไนน์ หมดเลย และที่สำคัญยังเป็น Gen สาม อีกด้วยนะครับผม Gen สาม ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับผม Gen สาม นะฮะช่วยในเรื่องของมิติของภาพนะที่คมชัดยิ่งขึ้น ภาพดูมีมิติสมจริงยิ่งขึ้น แล้วก็เสียงเนี่ยสมจริงยิ่งขึ้นโอ้สุดยอดครับคุณผู้ชม บางคนถามบอก แล้วมันมีรุ่นอะไรบ้างล่ะพี่นะบางทีได้ยินแต่ บี แปด บี ไนน์ ซี แปด ซี ไนน์ อะไรอย่างนี้นะฮะแหม เขาครับมีรุ่นตัวตายตัวแทนกันมาเลยนะฮะ แต่เดิมนะฮะเป็นรุ่น บี แปด บี แปด ใช่ไหมฮะ ยุคนี้ฮะสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบแล้วครับเป็น ซี เอ็กซ์ หรือ ซี สิบ นะฮะต้องอ่านให้ถูกฮะ ซี สิบ นะฮะไม่ใช่ ซี เอ็กซ์ นะฮะ ซี สิบ เอ็กซ์ ก็คือ สิบ นั่นเองนะคุณผู้ชมมาพร้อมขนาด สี่สิบแปด นิ้ว ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ หกสิบห้า นิ้วนะครับผม นะครับ ส่วนรุ่นต่อมานะฮะเกิดมาเพื่อแทนที่ บี ไนน์ เลยนะฮะก็คือ บี สิบ นั่นเองหรือ บี เอ็กซ์ นะฮะถ้าเรียกแบบย่อๆไม่เป็นทางการนะฮะมาพร้อมขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ หกสิบห้า นิ้วด้วยกันโอ้โหนี่ใหญ่แบบดูครับจอดูที่บ้านนี่ดูกับครอบครัวได้สบายเลยนะครับผมแล้วก็รุ่นที่สามนะฮะมาแทนตัว ซี แปด กับ ซี ไนน์ นะครับผมก็คือรุ่น จี สิบ นั่นเองโอ้โหนี่ OLED ที วี จี สิบ นะหกสิบห้า นิ้วกับ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้ว นี่ถือว่าเยอะใหญ่มากแล้วคุณผู้ชมสำหรับ OLED นะแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับผมว่าทาง แอล จี นะฮะ ปุ๊บมาครับรูป แปดสิบแปด นิ้วโห นี่ผมแทบจะโหนี่ นี่ผมโอบไม่ได้แล้วนะเนี่ยเออมันต้นไม้ยักษ์เลยเนี่ยโอ้โหแปดสิบแปด นิ้วคุณผู้ชมดูกันให้จุตาจุใจไปเลยนะครับผมห้าสิบห้าก็ว่าใหญ่แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยวางในห้องรับแขกนี่โอ้โหนี่ถ้าเพื่อนผมมาบ้านนะฮะโอ้โหมาแย่งกันแน่เลยนะช่วงพรีเมียร์ลีกนะฮะช่วงนี้ และที่สำคัญแปดสิบแปด นิ้วเป็น แปด เค ด้วย แปด เค แบบเรียว แปด เค ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะสำหรับเจ้า แอล จี แซด สิบ นะฮะไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ นะ แซด สิบ นะฮะเขาเขาเน้นมาต้องอ่านให้ถูกนะฮะ ซี สิบ บี สิบ จี สิบ แซด สิบ นะฮะโหนี่ก็คือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมว่าเจ้า OLED นะครับผมของ แอล จี เนี่ยมันเป็น Self Lit ก็คือมีแสงออกมาเปล่งด้วยตัวมันเองนะฮะโอ้โหนี่ขอปาดเหงื่อแป๊บนึงนะฮะขอปาดเหงื่อคุณผู้ชม จากการรีวิวไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะฮะโอ้โหนี่ทีมงานของเรานะฮะต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะที่รวบรวมข้อมูลฮะรวมถึงผมเองด้วยนะฮะนี่ OLED นะฮะได้มอบความสุขนะครับผมให้กับคนถามว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนนะฮะหรือว่าบางคนเนี่ยคิดแล้วว่าเสาร์อาทิตย์นี้อยากไปเดินห้างอยากไป ยนโฉมนะฮะทีวีสวยๆที่ร้าน เอ วี Value นะที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้นหนึ่งนะครับผมใกล้ลานจอดรถเดินออกทางขวานะฮะตรงเกือบสุดก็ถึงนะฮะโอ้โหนี่นะฮะผมโฆษณาให้ฟรีๆเลยนะฮะ บางคนเนี่ยอยากเห็นว่าเป็นยังไงอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องถามว่าตอบโจทย์คุณหรือไม่นะฮะทีวี OLED นะฮะเป็นทีวีที่มีราคาค่อนข้างสูงกว่าทีวี แอล ซี ดี ทั่วไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าคุณจะเอาไปใช้ส่วนตัวเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องการดูหนังแบบเต็มอรรถรสนะครับผมเป็น home theater home cinema ขนาดย่อมๆนะคุณผู้ชมใช้กับ soundbar ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับแต่ราคามันก็จะสูงกว่าจอ แอล ซี ดี ทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าคุณจะเอาไปใช้แบบว่าโอ้โหในองค์กร นะฮะใช้นำเสนอ present ในที่ห้องประชุมเล็กๆหรือว่าใช้ในร้านอาหารต่างๆฮะจอ แอล ซี ดี ธรรมดาเนี่ยก็เอาอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าคุณอยากดูภาพแบบสดๆจริงๆฮะองศากว้างๆสีสันสดใสก็แนะนำเป็น OLED นะฮะก็แล้วแต่การใช้งานของคุณหรือกันนะฮะว่าต้องการไปใช้งานในสถานที่ใดแบบไหนลักษณะไหนนะครับผม